สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2567 นะคะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะ มาในคลิปนี้ไม่ได้มาทำนายดวงรายวันค่ะ แต่ทำนายดวงรวมทั้งปีนะคะ ของพี่น้องที่เกิดวันอังคารนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องวันอังคาร วางแผนตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีนี้เลยค่ะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการเพิ่มเติมให้กับพี่น้องนะคะ ทั้ง8วันเกิดนะเพื่อเป็นแนวทางนั่นเองนะแต่พี่น้องวันอังคารเจ้าขานะ ก็ให้ดูดวงรายวันควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้จะทำนายดวงรวมทั้ง 12 เดือนนั่นเองค่ะ หรือทั้งปีนั่นเองนะคะ พี่น้องจ๋านะมันอาจจะไม่เป๊ะๆนะคะฉะนั้นให้เราดูดวงรายวันกำกับด้วยนะ เพื่อความชัดเจนนะคะ พี่น้องวันอังคารก็บอกว่านะคะ สีที่เป็นมงคลก่อนหน้านี้ เขาเรียกว่าเสริมหน่อยนึงนะเพื่อนำไปปรับใช้นะคะ ในปี 2567 นะก็คือสีชมพูนะคะสีม่วง สีแสดได้ค่ะนะคะ สีอื่นๆก็ได้ยกเว้นสีนี้ค่ะนะคะ สีเหลืองสีขาว และก็สีครีมนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเขาบอกว่าอย่าไปใส่เชียว เดี๋ยวไปหาลูกค้าก็จะชวดว่าอย่างนั้นนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่จริงๆเขานะคะขุนโหรพญาโหรนั้นได้วิเคราะห์เจาะจงไว้แล้วนะเชื่อได้นะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ พี่น้องวันอังคารค่ะนะคะ เอาละค่ะในเที่ยวนี้นะคะป้าหมอนะคะจะจับไพ่แทนพี่น้องวันอังคารทั้งหมดนะคะ จำนวน10ใบค่ะนะคะไพ่ทักเรื่องอะไรก็จะอ่านเรื่องนั้นให้พี่น้องระมัดระวังนะคะ และ ไม่อ่านตามตำแหน่งนะคะ10ใบนี้นะคะ อ่านทีละใบเลยไพ่ทักเรื่องอะไร เช่น ทักเรื่องงานก็อ่านเรื่องงาน ทักเรื่องเงินก็อ่านเรื่องเงินโชคลาภก็ทักเรื่องโชคลาภรวมถึงเรื่องของสุขภาพและบริวารด้วยนะคะ พี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันเป็นแนวทางได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะเข้ามาแล้วพี่น้องวันอังคารค่ะขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้อยู่กันยาวๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะเอาเป็นแบบนั้นยังคงดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะ พี่น้องวันอังคารเจ้าค่ะน่าอุดหนุนกันมานะคะค่าครูก็ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ ปีใหม่แล้ว แล้วก็ยังคงที่จะสอนดูดวงไพ่24ง่ายๆตามสไตล์ป้าหมออยู่นะคะ พี่น้องจ๋านะอ่ะเอาอย่างนั้นกัน เอาละค่ะขออนุญาตจับไพ่แทนจำนวน10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ9นะคะ แล้วก็10ค่ะ มาดูค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะไพ่ใบแรกขึ้นเรื่องอะไรแน่นะคะน่ากลัวไหมคะไม่ต้องไปกลัวค่ะนะคะไพ่10ดาบนั้นถึงแม้ว่าเป็นไพ่ที่แย่ที่สุดในตำรับก็ตาม แต่ว่าพี่น้องวันอังคารขานะ10ดาบขึ้นไพ่ใบแรกป้าหมอจะทำนายนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ฟ้าสว่างนะคะในปี 2567 สำหรับพี่น้องวัน อังคารพี่น้องวันอังคารนะคะ ในปีที่ผ่านมาแย่มากนะคะแย่ในเรื่องของสุขภาพด้วยแย่ในเรื่องของต้องเสียคนรักนะคะแย่ในเรื่องของว่าต้องว่างงานนะคะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยนะคะแย่มากมายก่ายกองถ้าขึ้น10ดาบนั่นมันเป็นเพียงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เราอย่าไปจิตตกกับมันนะคะ และต่อไปนี้พี่น้องวันอังคารนะคะเห็นไหมคะพี่น้องวันอังคารอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนนะคะนั่นหมายความว่าเราต้องมีพลังเหมือนเดิมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆและเอา เรื่องที่ผ่านมาในปี 2566 มาปรับใช้แก้ไข พี่น้องระมัดระวังนะคะ ในปี 2567 ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของหัวหน้าไม่ค่อยปลื้มเราเท่าไหร่นะคะ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีพันธะสืบเนื่องกันมา ถ้าเป็นแบบนี้มินเมว่าเป็นแบบนี้เราเป็นผู้น้อย เราด้อยกว่าเขา เราไม่มีอำนาจมากกว่าเขา เราก็ต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวซะนะคะ พี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปค่ะนะ ต่อไปเห็นไหมคะ เรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของการงานนะคะ หรืองานเยอะงานยุ่งยีรุงตุงนัง แล้วก็บริวารที่ทำงานดูว่าจะไม่โอเค งานไม่เป็นระบบ อันนี้อาจจะสืบเนื่องมาจากปี 66 ก็ได้นะ พี่น้องวันอังคาร เราต้องแก้ให้เป็นปัจจุบันซะนะคะ เรื่องของงานของผู้อื่นก็ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเขา เอางานของเราให้เสร็จนะ พี่น้องจ๋าต่อไปนะคะ อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนบ่อยๆนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารก็เตรียมเอาไว้ด้วยอาจจะไปติดต่องานนะ เจ้านายให้ไปนี้ให้ไปนั้นไปโน่นเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ายังมีพลังอยู่สำหรับพี่น้องวันอังคารในปี 2567 นะคะใช้รถบ่อยมากนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ อันนี้จำไว้เลยค่ะนะคะ ส่วนเรื่องเงินดีเยี่ยมนะคะ ขึ้นราชาเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่ควบคุมเงินได้ดีนะคะ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ได้เม็ดกำไรเข้ามา มีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุน มีนายทุนว่างั้นเถอะนะคะ พี่น้องวันอังคารถือว่าการเงินยอดเยี่ยมในปี 2567 ฉะนั้นแล้วใครที่ผ่านมานะ10 ดาบขึ้นนะ ในเรื่องเงินนะเสียเงินเยอะๆนะ ปีนี้เอากลับมาได้หมดนะ เอากลับมาได้หมดนะคะ พี่น้องวันอังคารนะ แสดงความยินดีด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ขึ้นเอ็มเพรสนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่รวย เป็นผู้หญิงวันอังคารที่รวยเวอร์ในปี 2567 นี้ และมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้ ถ้าใครมีหนี้อยู่ แน่นอนค่ะ เอาละนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เขาบอกว่ามีพันธะอะไรไว้กับใคร สิ่งที่เรานับถือครูบาอาจารย์เมื่อได้แล้วก็ให้พี่น้องวันอังคารไปทำตามพันธสัญญาซะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่พี่น้องวันอังคารมุ่งมั่นตั้งใจทำมาก่อนหน้านี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพเป็นคนดีนะเทวดาเป่าแตรให้กับพี่น้องหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มี ให้ประสบความสำเร็จสาธุค่ะนะว่าอย่างนั้นนะคะ เห็นไหมคะ และนอกจากว่าเรานะคะ ไม่มีปัญหาแล้ว เรายังสามารถที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องความคิดช่วยเหลือในเรื่องของการให้กำลังใจช่วยเหลือในเรื่องของการเงินบางส่วนสำหรับพี่น้องวันอังคารป้าหมอว่าเยี่ยมมากเลยนะคะ ในปี 2567 สาธุเลยค่ะนะคะ บางท่านก็อาจจะนะคะ บางท่านก็อาจที่จะคิดการที่จะขยับขยายหรือเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะ พี่น้องคะแต่ยังไงแล้วอยู่ที่ตัวเราเป็นหลัก ถ้าเรายังอยู่ที่เดิมเราก็ต้องนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนระบบการทำงานของเราใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนงานนะคะ หรือเปิดกิจการก็ทำได้นะคะสำหรับก้าวไม้เท้านะเรามีพื้นฐานมีประสบการณ์เก่าอยู่แล้วนะคะ มีวัตถุดิบนะคะ เดิมอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะทำได้เปิดได้เลยนะคะ พี่น้องวันอังคารในปี 2567 และการเงินนะคะบอกว่าเงินจะไม่ขาดมือเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วนะจะมีหมุนเข้ามาหลายช่องทางนะแต่เป็นเงินหมุนนะคะอาจจะหมุนลงทุนอะไรก็แล้วแต่ได้เดี๋ยวก็มาอีกนะคะ ยังอาจที่จะไม่ได้เก็บเงินได้เยอะแยะมากมายฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารนะโดยรวมถือว่าดีถือว่าเป็นดวงที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็แล้วกันนะคะหน้ามือนะเมื่อก่อนนั้นแย่หลังมือประเดี๋ยวจะพลิกนะคะในปี 2567 ดีเด่นทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะในปี 2567 นะคะให้โชคดีทั้งด้านการเงินงานโชคลาภสุขภาพและก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะตลอดทั้งปีนะคะพี่น้องจ๋านะสวัสดีค่ะ